ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องคริสตชนและพี่น้องผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้เป็นวันที่พระศาสนาจักรของเรามีการสมโภชนักบุญเปโตรเปาโล อัครสาวก เมื่อ เราวกไปสู่อดีตเราก็จะเห็นว่าสองคนนี้ก็ไม่มีอะไรที่ดีกว่าคนอื่น การศึกษาก็ไม่ได้ว่ามีปริญญาเป็นต้นนักบุญเปโตรนี้ก็เป็นชาวประมง แล้วก็ พระเป็นเจ้าก็ใช้ท่านทั้งสองนี่แหละเป็นผู้ก่อตั้งพระศาสนาจักรของพระองค์ มีสิ่งหนึ่งที่เราสรุปได้ก็คือว่าเป็นพระเป็นเจ้าที่อยู่เคียงข้างท่านเหล่านั้นที่ทำให้ท่านทั้งสองนั้นได้ตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวในการติดตามพระคริสต์เจ้า เราเห็นในพระคัมภีร์เป็นต้นในกิจการอัครสาวกถ้าพี่น้องอ่านหนังสือพระคัมภีร์ ในช่วงนี้ของกิจการอัครสาวกก็จะพูดถึงเรื่องของนักบุญเปโตร ที่ ถูกจำคุกแล้วก็ถูกช่วยเหลือจากเทวดาอย่างอัศจรรย์ อันนี้แหละเป็นพอที่จะบอกได้ว่าครั้งแล้วครั้งเล่าในชีวิตของท่านทั้งสองเนี่ย ก็มีอัศจรรย์เกิดขึ้นเป็นพระเจ้าที่ช่วยเพราะลำพังท่านทั้งสองนั้นก็คงไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากนัก ในพระวรสาร เราก็จะได้ยินเรื่องพระเยซูเจ้าถามอัครสาวกว่า เขาคิดว่าพระองค์เป็นใคร นะครับหลังจากสามปีถ้าจะดูแล้ว รู้สึกจะเวลาน้อยมากเลยพี่น้องสามปี จะทำให้คนคนหนึ่งมีความเชื่ออย่างแน่นหนักได้อย่างไร แต่ว่า ก็เป็นไปได้ที่ ถ้าใครคนหนึ่งได้รับความช่วยเหลือจากพระเจ้านะครับ พระเยซูเจ้าตรัสถามเขาว่าท่านคิดว่าเราเป็นใคร ซีมอนเปโตรทูลตอบว่าพระองค์คือพระคริสต์เจ้าพระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงชีวิต พระเยซูเจ้าตรัสตอบเขาว่าซีโมนบุตรของจอห์นท่านเป็นสุขท่านเป็นผู้มีบุญ เพราะไม่ใช่มนุษย์ที่เปิดเผยให้ท่านรู้แต่เป็นพระบิดาเจ้าสวรรค์ของเราผู้สถิตในสวรรค์ทรงเปิดเผย เห็นไหมครับการที่จะรู้จักพระเยซูเจ้าก็ไม่ใช่ว่าจากความสามารถของตนเองแต่เป็น เป็นน้ำพระทัยดีของพระเป็นเจ้า ฉะนั้นเราจึงมองเห็นท่านทั้งสองเนี่ยในอดีตเป็นคนที่อ่อนแอ ท่านหนึ่งก็ปฏิเสธพระเยซูเจ้าสามครั้งสามครา อีกท่านหนึ่งนั้นก็คือเบียดเบียนคริสตชน จนได้รับอัศจรรย์ มีการมีฟ้าผ่ากลางแดดแล้วก็บอกว่าซาโลซาโลท่านเบียดเบียนเราทำไม แล้วท่านก็ถามว่าพระองค์เป็นใคร พระองค์ก็บอกว่าเราคือคริสตชน ที่เจ้ากำลังไปเบียดเบียน นั่นแหละครับเป็นจุดเริ่มต้นของนักบุญเปาโล แล้วเราก็มาเห็นว่าท่านได้อุทิศชีวิตที่เหลือของท่าน หลายปีดีดักทำงานอย่างไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยและตั้งพระศาสนาจักรขึ้นเป็นร้อยๆแห่ง นี่แหละครับเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับพวกเรา เราต้องถามตนเองว่าเรามีที่ในพระศาสนาจักรไหม มีสิครับ เรามีคำสั่งจากพระเยซูเจ้าไหม มีสิครับ พระเยซูเจ้าบอกว่าไปประกาศพระวรสารให้แก่คนทั่วโลก และเมื่อเขาเชื่อในพระบิดาเจ้าให้ล้างบาปเขา นี่คือคำสั่งที่พระเยซูเจ้ายังสอนยังบอก และยังสั่งพวกเรา ตั้งแต่ สองพัน ปีนี้ก็สั่งมาเรื่อยๆจนถึงสมัยของเรา ก็ขอให้พี่น้องได้ฉลองนักบุญเปโตรและเปาโลด้วยความชื่นชมยินดี แล้วก็ขอให้พระศาสนาจักรของพระองค์มีความมั่นคงเข้มแข็งต่อไป สวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์